วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่พยุหะคีรีมาชมแปลงสวยๆเรียกได้ว่าวิวเขาอะสวยมากและที่สำคัญด้านหน้าเนี่ยเขามีเป็นสวนโอ้โหต้นไม้ใหญ่อะเพียบติดถนนลาดยางด้วยแปลงนี้สิบสองไร่หนึ่งงานเศษๆเองขายอยู่แค่ไร่ละแสนเก้าเป็นโฉนดคุดแดงด้วยเอาละเอาละ เฮ้ย ลุง อะไร
หอยล้านนี่เออวันนี้อะไรวะวันอะไรนะ
วันวาเลนไทน์
สิบ สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
อ่า
เดี๋ยวลุงจะพาไปขึ้นสวรรค์
ไม่ไม่อยู่นครสวรรค์
นครสวรรค์เหรอ
อ่านี่อยู่นครสวรรค์
อ้าวเห็นวันหวันวันหวัน
เออพยุหะคีรี
โอ้ยเห็นเมื่อกี้อะไรไตเติ้ลมาอะไรนะสิบสองไร่เกือบเกือบสองงานนะ
เออสิบสองไร่หนึ่งงานกว่าเกือบสองงานแล้วดูวิวดิ
เออ โอ้โหนี่เมื่อกี้ลุงก็ยืนแบบว่าเคลิ้มไปชั่วขณะ
อ่าอะไรเมาเมากัญชา
เออ ไม่ใช่เมาอะไรแล้วคือนี่ไงดูวิวเขาใช่ไหมแล้วก็ทุ่ง
ทุ่งเศรษฐี
ทุ่ง ทุ่งมอทุ่งมอ
ทุ่งมอ
เออ
เออแล้วสวยๆอ่าฮะ
หรือทุ่งข้าวฟ่างอะเนี่ย <laughs> นี่เออแปลงนี้เลย
แปลงนี้เลยนะขวามือ
ต้นไม้ใหญ่บานเลย
วันนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวจะรีบลงให้เป็นพิเศษอาจจะได้ไม่มีการตัดต่ออะไรบ้าง
เฮ้ย
ไป
ราคาปกติมันสี่ห้าแสนเนี่ยต่อไร่อะ
เออนั่นแหละอันนี้เอาแสนเก้าพอ
เฮ้ย
สวยขนาดไหนเดี๋ยวพาไปชมดีกว่าไป
เอาไปสิ
ไม่ต้องพูดมากนี่นี่เห็นเสาไฟไหมลุง
โอ้ ไฟมีหมู่บ้านมี
อ่ามีเพื่อนบ้าน
ป่าปามี
อ่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าจับพิกัดมาดูเก้าเก้าก็แถววัดถ้ำเขากระเด็น
เออ เท้าขำกระเด็น
อ่าเขากระเด็นนู่นนู่นนู่นอันเนี้ยน่าน่าจะชื่อเขากระเด็น
อันนี้มันอยู่อะไรนะนิ นิคม
นิคมเขาบ่อแก้ว
บ่อแก้ว
อ่าแปลงนี้คือทำเลจะจัดจวดๆอ่ะบอกเลยว่าถนนลาดยางก็สวย
เออ อ่ะแล้วนี่
ไฟฟ้าก็มี
มึงไม่ต้องถามแล้วทางนี้ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ปล่อยเถอะช่างมันเถอะไม่รู้จริงๆ
เออ มันก็ไปตามเส้นทางมาเลยนะ
เออแต่ว่าโอเคนะเออวัดวัดถ้ำเขากระเด็นน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะประมาณสองโล
เลยไปหน่อยเดียว
อืมแต่ถ้าเราออกมาตรงนู้นอ่ะเซเว่นเอ่อเขาบ่อแก้วอ่ะ
สามสามกิโล
ตรงหมู่บ้านเขาบ่อแก้วสามโลเท่านั้นเองก็คือเซเว่นสามโล
เออ อ่ะ
ออกมาจากแยกพยุหะ
สิบสี่โล
สิบสี่โลตรงนั้นไอ้พหลใช่ไหมถนนพหล
อ่า อ่าผลโยธิน
เออ
ไปนครสวรรค์ก็นี่สามไปถึงสามสิบโล
เขต อืมอืมอืม เดี๋ยวก่อนลงไปก็ขอบเขตตรงตรงนี้ปะเสาปะ
อ่านั่นแหละเสานั่นแหละเดี๋ยว
เสาเนี้ยปะ อ่ะแล้วเราลากไป ถึงฝั่งนู้น
ฝั่งนู้น
มันจะมีเสาอีกต้นหนึ่งเห็นอยู่
อ่ามันเลย เลยต้นสะเดานี้ไป
ติดเท่าไหร่กี่เมตรเนี่ยถนนเส้นเนี้ยติด
ด้านหน้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่สิบเมตร
ลึกเท่าไหร่
ลึกเข้าไปนี่มันจะเป็นเส้นยาวๆหน่อยก็
เส้นหมี่
เกือบเกือบห้าร้อยเมตรอ่ะ
อ้าวลองดู
เพราะเดี๋ยวนี้เขาเป็นล็อกไงล็อกใครล็อกมันไงพี่น้องกันไง
อ่าใช่เพราะว่าตามผังเมืองเขาเรียกว่าตามผังเมืองก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวบางท่านก็บอกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวแน่นอนอ่ะแล้วแต่เลย
เออ ใช่ใช่ ใช่ บางทีเราเส้นเราไม่ได้ทำก๋วยเตี๋ยวแล้วทำทำราดหน้าก็ได้
อ้าวนั่นแหละอันนี้คือสิ่งที่ชอบสิ่งที่อยากจะบอก ไม่ได้มีอะไรเลย
หรือจะเป็นผัดไทยอะไรอะเนาะเออ
<laughs> ใช่ เออมันมันก็ตามนี้เราก็พูดตามนี้นะ อ่าด้านหน้านี่โอ้โหอาณาจักร
นี่ต้นไม้แบบอายุประมาณสักสิบปีขึ้นมีทั้งมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวแกง
อ่า
ไผ่ อะไรนะตะลิงปริง
มะยมมะ
เฮ้ยต้นสักก็มีเนี่ย
เออ
หมากก็มี
สุดยอด เรียกได้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอดใจรอชมกลางแปลงอ่ะสวยมากกลางแปลงเราไปเห็นภูเขาสองฟากเลยนะ
เออ ใช่ อ่า
นี่อันนี้อันนี้ก็มีฝั่งเพื่อนบ้านเออแถมแถมแถมบ้านตัวอย่างให้หนึ่งหลัง
ใช่ อันนี้ถ้ามีคนสนใจเนี่ยราคาไร่ละแสนเก้าเนี่ยยกแปลงแล้ว ทางสองแปดเก้าเนี่ยเราหาคนงานมาช่วยเคลียร์ให้เขาหน่อยได้ไหม
ได้เพราะว่าข้างหลังอ่ะมันโล่งอยู่แล้ว
เออ อ๋อ
นี่ไอ้ตรงนี้มันปลูกต้นไม้ไงเออ
ต้นไม้แล้วก็ ตอนนี้ คือง่ายๆเลยคนดูแลเขาก็ไม่ค่อยได้อยู่ว่างกันเถอะ
อือหือเก็บกล้วยก่อนนี่เก็บกล้วยก่อนอุ้ยโอ้โหมีกล้วยคนไหนมาอยู่เนี่ยอือหือกินไปเรื่อย
มันมียังไงวะ
โอ้โหมันนี่ไม่ต้องตบมุกต้องตบมุก
อ๋อ แม่ มาเอาลูกกันดีดีกว่านี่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 
อันไหน
นี่ ของหวานเลยนี่
ตะลิงปิง
เออ
อือหือ ดูดิ เป็นดาแซบนะ อือหือ
หวาน
หวานบ้าอะไร <laughs> ลุง ดูหน้าหวานนี่อันนี้ต้องหวาน
อ๋อ
<laughs> เออเขาเรียกว่าผสมปนเปกันไป
กลับไปกูจะกินข้าวได้ไหมเนี่ย
อืมเนาะ
ปากเปรี้ยวไปหมดเลย
อันนี้ก็จะมีคนงานเขามาอยู่นะอ่า
อ่าดูแลสวน
อืมแสนเก้าสิบสองไร่มันลองไปคุยกันนะ
เอางี้ไงนี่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 
ว่าลืมคืนลืมลืมคูณ
นี่นี่เห็นเงินนะเนี่ยเห็นทิ้งทิ้งเนี่ยเป็นเงินนะ
อ้าวเงินร่วงเหรอเก็บเลย
มะพร้าวไม่ใช่มะพร้าวแกงเนี่ยตอนนี้ลูกเท่าไหร่ยี่สิบบาทอ่ะหรือจะเป็นต้นมะพร้าวทำมะพร้าวเนี่ย
อืม โอ้ โอ้ขายขายอย่างงี้แพงนะเนี่ย
ไอ้ปลูก สามสิบสี่สิบสมมตินะเออแล้วแต่สถานที่
อืม ใช่
เป็นเงินทางนั้น
yes yes เฉพาะข้างหน้านะเดี๋ยวข้างหลังพาไปดู
เออ
ไอ้ข้างหลังเขาปลูกอะไรอยู่อ่ะ
ตอนนี้มันเขาปลูกข้าวฟ่างเขาตัดทิ้งไปแล้วไง
เออ
หมดแล้ว
นี่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้ให้มันเห็นข้างหลังหน่อยว่ามันจะโล่งขนาดไหนอ่ะ
มันเหลือแต่ต่อ
เออ นี่คุณผู้ชมดูสิ
อย่าออกไปไกลเลย
เออให้ดูก่อนนี่วิวเป็นไง
เออ เดี๋ยวตัวลุงดำ
อือหือไม่ทัน
ออกแดดไม่ทันแล้วเหรอ
บอกเลยว่าไม่ทัน
เหรอ
โล่งนะตรงนี้คือโล่งๆและเขาล้อมรอบไปเลย
เฮ้ยโอ้โหนู่นอีกภูเขาโอ้โห
ตรงนู้นนะ
เออ
อ่าเนี่ยเห็นไหมฝั่งนู้นก็เป็นลาดยางที่ออกไปเส้นหลักได้
เส้นหลักเลย
อืมอืมอืมเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นประมาณเนี้ย
เนี่ยด้านหลังตรงนี้เป็นที่ว่างที่เปล่านะ
ใช่
ด้านในอ่าประมาณสองไร่ครึ่งเนี่ยจะเป็นสวน
อืม
ประมาณนั้น
นี่นี่ก็ดินคือเขา
ดินดำดินดี
อืมใช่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 
เอาอย่างนี้เลยไอ้หลานเนี่ยไปอยู่ข้างๆแปลงไหมล่ะไปดูสิเออ
ไป อ่า
เป็นไงเนี่ย ลุงใช้ดูดินกับผิวลุงเป็นไง
เรียกได้ว่าสมพงษ์
โอ้โห
สมพงษ์
ใช่
อันนี้สมพงษ์อยู่
ใช่
<laughs> เอ้ยแต่ชุดอะได้อยู่นะ
<laughs> เอ้ามาอย่างนี้เราอยู่สวนอย่างนี้เราก็ทำแบบว่าสบายสบาย
ผมถามหน่อยสิว่าคุณผู้ชมมันจะมีใครมันสบายสบายอย่างนี้บ้างไหม
สบายเกินไง
<laughs> เอาเนาะก็ทวนข้อมูลให้ฟังกันหน่อยก็สำหรับใครที่หาแปลงประมาณสักสิบสองไร่
อ่ะ
ประมาณนี้นะ อยู่ไหนนะอยู่ไหนอยู่
พยุหะ
พยุหะอยู่ตำบลนิคมเขาบ่อแก้ว
ใช่
เนาะนครสวรรค์
ใช่
อืมสิบสองไร่หนึ่งงานเศษเศษอ่าไร่ละแสนเก้าเป็นโฉนดด้วย
เออ
นะโฉนดคุดแดงอ่าอย่างที่บอกนี่รายละเอียดก็คร่าวๆอืมลองคูณเอาลองคูณเอา
ก็ลองคูณเอาเองนะ สิบสองไร่เอาสิบสองไร่ครึ่งเลยเอา
อันนี้คลิปนี้มาแบบเอาแบบอยากรีบลงอ่ะ
เออ
อยากให้ชมก่อนเลยก็จัดไป
เพราะ ไม่เวลาจะคิดไอ้ คำนวณให้แบบว่ายกแปลงราคาเต็มเต็มเท่าไหร่ไม่ได้
เออ ราคานี้บอกเลย <laughs> สุดยอดเนาะสนใจก็ติดต่อมาเบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ให้แล้วข้างบน
อ่ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
จ้ะไปแล้ว
เราเนี่ยก็ไปแล้ว
ไอ้หนูยายแมนเองนี่ยายแมนรับงานรีวิวโฆษณาอสังหาอยากจะจ้าง เข้าไปดูผลงาน ทางช่อง YouTube สองแปดเก้า Lady Channel คุณภาพเกินราคาผลงานมีเยอะท่านแบบไหนชอบแบบไหน ติดต่อแบบนั้นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe มีอะไรก็กดเข้าไปเถอะกับยายแมนและจ้า